Joma Topflex 2201 Indoor Upper ทำจากหนังคุณภาพพรีเมียมที่ยืดหยุ่นมากให้ความทนทานความสบายในการสวมใส่ หนังมีความแข็งแรง ยืดหยุ่นและระบายอากาศได้ดี มีเทคโนโลยี Ventilate System เป็นรูระบายอากาศขนาดเล็ก ในบริเวณที่ต้องการระบายอากาศมากที่สุด เพื่อกระจัดเหงื่อออกด้วยเทคโนโลยี VTS ซึ่งจะช่วยให้ความสบายอยู่ในระดับสูงสุด และการเสริมแรงจะใช้เทคโนโลยี Reinforcement เสริมบริเวณหัวรองเท้าด้วยเทคโนโลยี Protection เพื่อดึงดูดซับแรงกระแทกของลูกบอล และเพิ่มความแม่นยำพลังในการเตะ พื้นรองเท้าด้านในทำจาก EVA ที่ขึ้นรูปไว้ล่วงหน้า และแผ่นรองพื้นรองเท้าทำจาก EVA ธรรมชาติหนา 2 มิล เพื่อให้การรับแรงกระแทกอย่างยอดเยี่ยม Midsole ทำจาก Phylon คุณภาพสูงและทนทานอย่างยิ่งตัว outsole ทำจากยางคุณภาพเยี่ยม และมีความต้านทานการเสียดสีระดับ DIN 70 ใช้เทคโนโลยี Durability ซึ่งช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของรองเท้า และมีการรวมเทคโนโลยี Rotation ซึ่งช่วยให้การหมุนตัวเป็นอย่างง่ายดายและป้องกันการบาดเจ็บ คู่นี้จากราคาปกติ 2,800 บาท ลดเหลือเพียงคู่ละ 2,023 บาท ตอนนี้ก็ได้จบไปแล้ว อยากได้รุ่นไหนกดกันเข้ามาได้เลย ตอนนี้กำลังไลฟ์กันอยู่ แล้วพบกันที่ Mini Mall Football Club